อส
จ้ะ
คือในโซเชียลเขาเยอะมากอิงฟ้ารองหนึ่งแกรนด์อินเตอร์แอนโทเนียรองหนึ่งมิสยูนิเวิร์สแล้วมงทองเมื่อไหร่ครับบอส
โอ้โห บอกว่ายังยากมากก็คนไม่ได้ว่านะคนที่มาแกรนทุกคนน่ะ จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงอ่ะ
ณปัจจุบันที่ได้ตัวแทนจังหวัดแล้วเหรอคะ
ใคร ไม่หมายถึงว่า11 12คนที่ผ่านมาจนถึงอุ้มอ่ะก็มันชัดเจนอยู่แล้วมันสู้ไม่ไหว เราก็รอจนคนคนหนึ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆที่
มันจะมีมหัศจรรย์ยิ่งกว่าอิงฟ้าอีกเหรอครับ
มันต้องมีสิครับอันอาจจะรอ20 ปีก็รอได้
โอ้โห
พี่ณวัฒน์เข้าใจไหม
มันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่าย
เพราะอย่างเวทีนู้นเขาบอกว่าอ้าวคนที่เป็นเจ้าของก็เป็นคนไทยทำไมถึงไม่โยนมงให้คนไทยตรงนี้พี่ณวัฒน์มองตรงนี้ยังไงบ้างกับการคอมเมนต์
ไม่หรอก ไม่หรอกครับผมว่ามันมีเหตุและผล อย่าคิดง่ายๆอย่างเวทีผมโอ้โห จะให้คนไทยเมื่อไหร่ชนะก็ได้บางคนพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามงอยู่ในมือผมตอนนี้มงก็อยู่ในมือคนไทยทั้งสองแล้ว
เออ
แต่การจะทำอะไรผมมั่นใจว่านักธุรกิจและผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น Universe หรือผม ก็จะต้องมีเส้นบางๆหนึ่งเส้นเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราควร และสิ่งที่อันตรายคืออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันอันตรายนะฮะหลับหูหลับตา มันจะหน้ามืดนะฮะเราจะพังซะเปล่าๆ
อ่ะไม่ไง
ถ้ามันไม่ถึงก็อย่า ผมก็ไม่ทำอยู่แล้ว
แล้ว120 ปีเรารอไหวเหรอพี่ณวัฒน์
ไม่มีปัญหาหรอกครับ
เราต้องแจ้งไปว่าคนแบบไหนที่
ถ้าผมตายไปผมก็จะฝากบ๊ะจ่างไว้
หรือว่าคนแบบไหนที่พี่ณวัฒน์รู้สึกว่ามันจะต้องได้มง
ผมบอกเลยนะมันสักวันหนึ่งมันต้องมีมาคุณเชื่อผมไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่มีแต่มันยังไม่มา มันอาจจะมาแบบมหัศจรรย์ภาษาดี inner ดีแล้วอยู่ๆคนทั้งประเทศรักและคนต่างประเทศรัก มันจะต้องหาคนแบบนี้ให้ได้นะฮะมันถึงจะขับเคลื่อน power จริงๆและธุรกิจจริงๆให้กับแกรนด์ได้วันนี้ยังไม่มีให้ประเทศอื่นเขาก่อน
แต่อิงฟ้าก็สุด
นะ แต่ถ้ายอมรับถ้าเป็นธุรกิจด้วยเป็นความดังด้วยอิงฟ้าก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้องเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ก็แฟนคลับเยอะแล้วเดี๋ยววันที่24 25 26 นี้ก็ไปฟิลิปปินส์นะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็วันที่1 30 1 2 ธันวาก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่กัมพูชานะครับที่นากาแลนด์นะครับก็ มีแผนในการรองรับงานค่อนข้างตลอดนะฮะในทั้งปีครับและคิวงานไม่เคยว่างครับ